นายกบอกว่า รู้สึกรำคาญ คนที่วิพากษ์วิจารณ์ นายกบอกรู้สึกรำคาญ คนที่วิพากษ์วิจารณ์ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นซะด้วยครับ สรุปนายกรำคาญผม นะ คือถ้ารำคาญก็ลาออกครับ ไม่เคยมีใครไปง้อ ไม่เคยมีใครไปตามไม่เคยมีใครเรียกร้องคุณ นะครับแล้วผมเชื่อว่าไม่ใช่ผมหรือว่าพวกเฉพาะนักวิจารณ์ผมว่าคนไทยเกินครึ่งประเทศเขาก็รำคาญคุณเหมือนกัน ฉะนั้นคุณคนเดียวเสียสละครับมันจะทำให้คนมหาศาลมีความสุขครับแต่จะให้ผมหยุดวิจารณ์เป็นไปไม่ได้ และไม่น่าเชื่อว่าจะมี นายกจะพูดคำนี้มานะ คุณไม่มีสิทธิ์รำคาญ คุณมีสิทธิ์เดียวคือต้องรับฟัง ไม่ว่าประชาชนจะด่าจะพูดจะวิจารณ์อะไรได้คุณมีหน้าที่คือรับฟัง แต่คุณไม่มีสิทธิ์รำคาญ นะ มีใครไปตามคุณมาไหม มีแต่พวกคุณแย่งกันมาดังนั้นคุณพูดแบบนี้เลยวุฒิภาวะคุณต่ำมาก นะ ผมผิดหวังที่สุดเลยครับถ้าเกิดใครติดตามผมมานานจะรู้ว่าผมนี่เชียร์นายกเศรษฐามากที่สุด ใช่ไหมเพราะผมเชื่อว่า ความเป็นนักบริหาร นะประเทศไทยต้องการนักบริหารไม่ได้ต้องการนักการเมือง ผมจึงเชียร์นะ ว่าโอเคนะ ประเทศไทยถึงเวลาแล้วที่ต้องใช้นักบริหารมืออาชีพ ผมมองว่าคุณคือคนที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจ จะเอาความรู้ นะทางด้านการบริหาร เอาความเด็ดขาดการตัดสินใจเอา skill นะหรือเทคนิค ความรู้ความสามารถในด้านการบริหารมาใช้ในการพาประเทศนี้ นะให้ กลับมารุ่งเรืองนะเพราะอะไรเพราะ ประเทศนี้โดนนักการเมืองยำจนเละไปหมด นะผมจึงเชียร์ แล้วก็มั่นใจนะผมบอกผมมั่นใจมากในสัญชาตญาณของนักบริหารใช่ไหมถ้าใครจำได้ช่วยยืนยันว่าคำนี้ผมพูดจริงๆนะ ผมบอกผมมั่นใจเศรษฐามากกว่าพิธานะ มั่นใจมากกว่าอุ๊งอิ๊งมั่นใจกว่าทุกคนแหละครับเพราะอะไรครับเขาไม่ใช่นักการเมือง เขาเป็นนักบริหารที่ถูกจับมาวาง แล้วก็ตอนนั้นเพื่อไทยเองนะ ก็เป็นคนพูดเองนะว่าเป็น องค์กรทางการเมืองที่มีประสบการณ์มีความเชี่ยวชาญทางด้านเศรษฐกิจ ผมก็เลยหลงเชื่อนะว่าคุณนะ ที่เอาคุณเศรษฐามาเนี่ย เพราะคุณตั้งใจจะเข้ามาแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ แล้วผมก็คิดว่านะการที่เขาเลือกเศรษฐาเพราะอะไร ก็เขาจะแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็ต้องใช้นักบริหารนะครับ เพื่อจะมาเป็นแม่ทัพนำทีมกล้าตัดสินใจครับแต่สิ่งที่ผมได้นะ ผมก็ได้ตัวตลกมาหนึ่งคน ผมว่าบางทีนะอาจจะพอๆกับเซเลนสกี้ซะด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่ไร้กาลเทศะ ใส่เสื้อสีแปลกประหลาดแป๋นๆถุงเท้าคนละสีอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นความทุเรศนะมากกว่าแฟชั่นนะครับ หนึ่งด้วยครับ บทบาทหน้าที่ ตำแหน่ง คุณคือตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศ ถ้าคุณเป็น CEO บริษัทคุณจะใส่เกงในหรือใส่เกงขาสั้นข้างยาวข้างผมก็ไม่ว่าอะไรครับ เพราะนั่นเป็นเรื่องของเอกชนแต่วันนี้คุณคืออะไรคือผู้นำของประเทศไทย นะผมว่าเรื่องกาลเทศะคุณสอบตกไปตั้งหลายครั้งแล้ว การไปเจรจากับผู้นำของชาติอื่นๆนะการแต่งกายก็คือการให้เกียรติเขา ใช่ไหมครับแต่คุณก็ทำไปได้นะผมก็ เอาคิดเขาว่าไงเขาเป็นคนมั่นใจตัวเองนะ ก็พยายามนะแก้ตัวแทนนะ มาแสดงถึงความเป็นผู้นำความกล้า ที่ไหนได้นะผมว่าเป็นการเป็นความเสลอไปซะงั้น และยิ่งพอวันนี้บอกรำคาญคนวิพากษ์วิจารณ์ นะ ถ้าคุณรำคาญคุณลาออกครับ ไม่เคยมีใครง้อคุณเลยนะ ไม่มีใครอยากให้คุณอยู่ด้วยซ้ำ ตั้งแต่การมาคุณมันก็ ไม่สง่างามแล้ว นะ ดังนั้นก็เรื่องนี้เราที่ทำให้บอกโอ้โห ประเทศกูเว้ย มีคนกล้าพูดแบบนี้ว่าใช่ดิ คุณไม่ได้หาเสียงนี่ คนอื่นเขาหาเสียงให้คุณมา แล้วก็คนก็ร่วมกันแย่งเก้าอี้มาให้คุณ คุณไม่ต้องออกแรงอะไรเลย นะครับแล้วคุณก็ขึ้นเวทีคุณก็พูดเรื่อยเปื่อยนะ แล้วสิ่งที่คุณพูดไว้วันนี้มันกำลังมัดคอคุณคุณก็ทำอะไรไม่ได้ นะดังนั้นอย่าได้พูดคำแบบนี้ขึ้นมาอีก ตำแหน่งนายกใครก็อยากเป็น นะครับ วันนี้ประเทศเราเนี่ย ตั้งแต่นายกเข้ามาเนี่ย ผมยังไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับ เห็นแต่เรื่องการตะเวน นะไปเจรจา ทั่วไปหมดเลยแต่ว่าจับต้องไม่ได้สักเรื่อง ไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน นะครับ นะปัญหาภายในประเทศก็เอาแค่เรื่องตำรวจนะครับ จนป่านนี้ยังไม่จบเลย ประชาชนจะพึ่งพาใครนะวันนี้คนที่เป็นหัวหน้ากระบวนนะของต้นทางของกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยนะ วันนี้ถามจริงว่าผู้นำองค์กรมีสมาธิที่จะทำงานไหม กล้าที่จะตัดสินใจไหมมีอำนาจเด็ดขาดไหมครับผบ.ตร.ก็มีคดีคาอยู่ ใช่ไหมรักษาการก็อำนาจไม่เต็มมือ แล้วก็กำลังก็จะเกษียณอีก วันนี้ศึกตำรวจยังไม่จบเลย นะครับไม่รู้แมวตัวไหนเคยพูดไว้ว่า จะจบภายในกี่วันจนป่านนี้มันกี่วันแล้วล่ะพี่ ยังไปไม่ถึงไหนเลยอ่ะ ถามที่ประชาชนได้อะไรไปมั่ง ประชาชนอยากเห็นที่สุดนะสิ่งที่เรียกร้องนะจนให้เป็นประยุทธ์มาเป็นข้ออ้างในการยึดอำนาจคือประชาชนอยากเห็นการปฏิรูปตำรวจ ประชาชนรอการปฏิรูปตำรวจมาตั้งแต่สมัย ยิ่งลักษณ์ ลากยาวมาจนกระทั่งประยุทธ์ จนวันนี้มาสู่ เศรษฐานี่นะครับตำรวจไม่มีเหี้ยอะไรเปลี่ยนเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดรู้ว่าคุณจะมาเป็นแบบนี้นะผมเชื่อประชาชนรอได้รอก้าวไกลนะ ไม่รอ10 เดือนที่สวหมดอายุเนี่ยมันกำลังหมดอายุไปแล้วใช่ไหม เพื่อจะเลือกโดยที่เอาเสียงข้างมากยังไงพิธาก็เป็นนายก แต่คุณบอกรอไม่ได้ประเทศรอไม่ได้เสียโอกาสครับ คุณก็เลยถือโอกาสชิงลงมือเป็นนายกแล้ววันนี้นะ10 เดือนคุณทำอะไรบ้างครับ นอกจาก แจกเงินสิ่งที่คุณทุ่มเทมากที่สุดวันนี้ก็คือเรื่องเดียวคือเรื่องที่แจกเงิน ไม่มีใครก็เห็นด้วยเลย นะครับมีแต่นักวิชาการ นะมีแต่นักวิชาการนะครับคนชั้นกลางคนมีความรู้ไม่ครับไม่มีใครเขาเห็นด้วยการแจกเงินครับมีแต่ชาวบ้าน ชาวบ้านที่ ไม่รู้หรอกครับว่า ประเทศมันจะล้มละลายมันจะเป็นยังไง จะหนี้ทั่วประเทศเขาไม่รู้หรอกครับ ชาวบ้านก็รู้ว่าตื่นมากูมีข้าวสารกรอกหม้อหรือเปล่ากูมีเงินให้ลูกไปโรงเรียนหรือเปล่า ฉะนั้นเขาไม่รู้หรอกว่าประเทศนี้จะเก็บภาษีได้เท่าไหร่ หรือจะต้องใช้หนี้จะต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่าไหร่ จะตัดถนนกี่สายเขาไม่สนใจหรอกครับ กระทรวงนั้นกระทรวงนี้จะ มีโครงการอะไรเขาไม่สนหรอกชาวบ้าน นะเขาสนอย่างเดียวว่า เขาจะมีข้าวสารกรอกหม้อหรือเปล่า ลูกจะมีเงินกินข้าวหรือเปล่าเมียจะมีเงิน จับจ่าย ซื้อหาอาหารในครอบครัวหรือเปล่า เจ็บป่วยพ่อแม่มีเงินรักษาหรือเปล่านี่คือชาวบ้านคิดแค่นี้แหละครับ แต่วันนี้ นโยบายนะเรื่องแจกเงินนี่นะครับ ถ้าเอาคนที่มีความรู้นี่ผมว่า 100% ครับไม่มีใครเห็นด้วยครับ นะ ดังนั้นบริหารประเทศนะครับ อย่าคิดว่าประชาชนโง่ ประชาชนคนไทยไม่ใช่ลิงนะครับพี่น้อง แต่ประชาชนคนไทยนะ เป็นคน คนต่างจากลิงยังไงรู้ไหมครับ คนต่างจากควายไงรู้ไหมครับ นะ ถ้าเกิดคุณเอาเงินมากอง แต่ตะเข่งวางไว้หนึ่งตะเข่ง แล้วคุณเอาหญ้าใส่ตะเข่งไว้หนึ่งตะเข่ง แล้วคุณตั้งไว้แล้วคุณปล่อยควายเดินเข้าไปเนี่ย ควายมันจะเดินไปหาหญ้า นะครับ มัน ไม่รู้หรอกครับว่าเงินมีประโยชน์มาก นะถ้าควายได้เงินไปนะ ควายสามารถซื้อหญ้ากินได้ตลอดทั้งชีวิตเลยนะ สำหรับเงินเดือนตะเข่งนะใช่ไหม หรือเอาเปลี่ยนไปก็ได้เอาลิงก็ได้ เอากล้วยวางไว้หนึ่งหวี เอาเงินวางไว้1 ล้าน ผมว่าลิงมันก็เดินไปที่กล้วยนะ เพราะมันไม่รู้เลยว่า เงินเนี่ยมันซื้อกล้วยได้ไม่รู้กี่หวี กินได้ทั้งฝูงเลยด้วยนะตลอดชีวิตด้วยครับยังไม่หมดเลยนะเงิน1 ล้านที่เราซื้อกล้วยให้ลิงเนี่ยใช่ไหม ดังนั้นวันนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาคิดแบบลิงนะคิดแบบควายนะครับ ก็คือโยนเงินมาให้เนี่ย กูเอาเลยนะ แต่ถ้าโยนงานมาให้เพื่อที่จะมีรายได้แล้วไปหาซื้ออาหารกินเองไม่อยากทำกัน ใช่ไหมครับนั้นควายมันไม่รู้หรอกครับว่า ได้การหาเงินได้นะมีประโยชน์ลิงมันก็ไม่รู้เหมือนกัน นะมันรู้แต่ว่า อะไรที่มันสำเร็จรูป นะเหมือนกันเลยเนี่ยดังนั้นคนหลายๆคนเนี่ยมันไม่ต่างจากลิงเลยไม่ต่างจากควายเลยนะ เห็นไหม แล้วถ้าเกิดว่าเป็นคนนี่นะมันก็ย่อมรู้ว่าการแจกเงินก็เหมือนกับการแจกกล้วยให้ลิง แต่ถ้าแจกงานเนี่ย มันจะทำให้เขามีรายได้ตลอดเวลานะครับการมีรายได้ก็คือการมีเงินแล้วเอาเงินนั้นน่ะไปซื้อกล้วยซื้อหญ้าซื้ออะไรได้หมดแล้วครับ เห็นไหมแล้วนี่แหละคือความแตกต่างนะครับฉะนั้นชาวบ้านผมก็ไม่อยากเขาความรู้เขาน้อย วันนี้เขาจะมาคิดเยอะ แล้วมีบางคนนะผมวิจารณ์เรื่องการแจกเงินก็มาผมเห็นมีนะผมไปอ่านความเห็นมีคนด่าผม มึงรวยนี่ มึงมีเงินนี่ มึงก็ไม่อยากได้ดิ เอากูผิดด้วยเหรอที่กูรวยเนี่ย กูผิดด้วยเหรอที่กูมีเงินเนี่ย กูถามเนี่ยเงินที่กูได้มาเนี่ย กูไปปล้นเขามาหรือเปล่า หรือกูไปรอหรือใครแจกให้กูหรือเปล่ากูทำงาน กูใช้สมอง กูก็เลยได้เงินมากูก็เลยไม่ต้องลำบาก นะครับ ดังนั้นการที่ผม มีอาชีพมีรายได้ผมก็เลยไม่อยากได้เอาเงินมาแจกเพราะผมรู้แล้วครับเงินที่มาแจกใช้ไม่กี่วันมันก็หมด มันไม่เหมือนกับการมีอาชีพ ใช่ไหมแล้วซ้ำร้ายกว่านั้นครับ เรามีอาชีพเนี่ยเรานอกจากจะหาเลี้ยงตัวเองแล้วเรายังมีเงิน เสียภาษีเพื่อไปพัฒนาชาติด้วย ใช่ไหม แต่การเอาเงินมาแจกเนี่ยครับ นอกจากจะใช้ได้ไม่กี่วันหมดแล้วยังสร้างภาระให้ประเทศไม่รู้ใช้หนี้ไม่รู้จบเลยใช่ไหมครับ แล้วหลายคนที่มาด่าผมทำไมผมไม่มีสิทธิ์เหรอที่จะต่อต้านนโยบายเงินแจกเงินเนี่ย คุณจะเชียร์นะยกก็เชียร์ไปแต่คุณไม่มีสิทธิ์มาด่าผม ใช่ไหมคุณไม่มีสิทธิ์ด่าผมได้ไงผมไม่ได้ไปเอาเงินของคุณมาซะหน่อยผมหามาเองแต่คุณนี่ครับกำลังจะมาเอาเงินผมอะ เงินภาษีมันคือเงินของคนไทยทุกคนนะ มันต้องไปพัฒนาสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนทุกคนครับไม่ใช่ไปแจกใครคนใดคนหนึ่ง นะมึงอย่าเพี้ยนกันให้มากนะไอ้พวกลิง นะแล้ววันนี้นะ ผมรู้ผิดหวังมากเลยการเป็น CEO นะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลย นะ ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ได้ใช้สมองตัวเองบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เรื่องง่ายๆหลายๆเรื่องวันนี้ก็แก้ไม่ได้ นะการปราบปรามคอร์รัปชันก็ไม่ทำ นะตำรวจทะเลาะกันก็ไม่แก้ วันนี้ประชาชนยังไม่รู้เลยว่าจะยังไง นะ นั้นผมเดาเอาแล้วกันนะ ก็ได้ข่าวแว่วๆนะว่า ล่าสุดนี้รู้สึกว่าบิ๊กต่อครับได้กลับ เนี่ย การที่เขาได้กลับก็น่าจะมีข้อตกลงบางอย่าง นะครับ แต่ไม่น่าจะใช่เกี่ยวกับเรื่องถุงขนมนะครับ ใช่ไหม เป็นคุณทักษิณได้รับประกันตัวนี่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับถุงขนมน่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่บิ๊กต่อได้กลับเนี่ย ใช่ไหม อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่า ว่าโอเคนะ คนหนึ่งได้ประกันคนหนึ่งได้กลับสู่ตำแหน่งแล้วก็ไม่รู้ตกลงกันแบบนี้หรือเปล่านะ ก็แค่สงสัยนั่นเองนะ แล้วพอกลับมาเนี่ยก็มีข่าวว่ากลับมาเพื่ออะไร เพื่อต้องการเกียรติยศ ว่าเกษียณในตำแหน่งของผบ.ตร.นั่นคือกลับมาแล้วก็จะลาออกก่อนกำหนด ตลกชิบเป่งนะครับสรุปขยะก็ยังอยู่เหมือนเดิม นะครับนี่คือเงื่อนไขในการกลับมานี่ต้องการกลับมาอย่างเท่ๆสรุปประชาชนไม่ได้ นะกูละกุ้มใจจริงๆนะ ท่านโจ๊กน้องชายผมเนี่ยครับ นะตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับ แต่การที่ท่านโจ๊กจะได้กลับก็มีนะ กลับโดยผบ.ตร.เซ็นยกเลิกการพักราชการหรือจะกลับมาโดยมติของกตร.นะครับ เนี่ย นะแต่ว่ามีมติของคณะกรรมการตำรวจก็มีแล้วกรรมการพิทักษ์คุณธรรมอะไรอย่างเรียกว่าการอ้างอิงถึง กฤษฎีกาใช่ไหม จะให้บิ๊กโจ๊กได้กลับมารับตำแหน่งเหมือนเดิมแล้วก็ไม่รู้ว่านั้นผมก็ไม่รู้นะว่า มันจะเดินไปที่ทางไหนขี้เกียจเดาละ นะเดาไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรหรอกครับ แต่เห็นถึงความคลุมเครือของว่าตำรวจเนี่ย ประชาชน ไม่รู้เลยว่าเป้าหมายของประเทศนี้อยู่ที่ตรงไหน